เดนได้อย,อ,อ,อยากดูหนังเศร้าที่มันร้องกันทั้งเรื่องเลยอ่ะอยากดูจริงอ่ะจริงแน่ใจจริงๆริงเดี๋ยวจัดให้น่ะมาและนี่มันหนัง เธออ้วนจังเลยอ่ะข้างบ้านตายข้างบ้านตาย,ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกันเอ้าไม่วเวลาที่ฉันอ้วนเกี่ยวอะไรเธอพ่องพ่องพ่องกับฉันใช่ไหมอือ เจ๊หนู rition, อะถูกลอตเตอรี่หลายล้านเลยนะเมื่อวานนะก็เลยหมั um. ่นไส้คนข้างบ้านอะเผารถโชว์เลยอย่าลืม้อหมูกระทะเจ้นะลอตเตอรี่อยู่ในรถอ่ะในรถอ่ะ เจ๊ทำอะไรอยู่อ่ะจะถูกพื้นจ้ะเจ๊มีแฟนไห้ยังอ่ะโอ้ยยังไม่มีก็น้าตายอย่างนี้ไงถึงไม่มีแฟน คนอื่นน่ะก็ปากดีอย่างเงี้ยหัวถึงได้ทิ้งหัวถึงได้ทิ้งหัวถึงได้ทิ้งไข่โทรมาเนี่ยัลโหล อะไรวะไงยลนจ้าแล้วว่าไงล่ะจ้าโทรมาทำไมล่ะเนี่ยก็คิดถึงอะโทรมานี่ฉันได้โทรศัพท์มาใหม่นะสัญญาณดีมากแล้วก็เครือข่ายนี้เนี่ยเจ๋งสุดๆเลยอ่ะชัดเยียเลยใช่เสียงชัดไหมโอ้ยชัดมากเลยอ่ะพี่สัญญาณดีเลยเหรอใช่ใช่จะโทรมาขอยืมเงินเธอหน่อยอะฮะ ฮะอะไรนะจะโทรมาขอยืมเงินเธอหน่อยอะไรนะไม่ได้ยินเลยอ่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลน่าจะอยู่ในที่อาบนี่ยนี่ยฮัลโหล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 โอ้ยอย่าพูดจนเลยนะ เออนี่ตัวน,น้อยรู้ไหม,มตำรวจตำแหน่งอะไรที่ทำงานหนักที่สุดผู้กำกับมั้งไม่ใช่ตำรวจจราจรไม่ใช่แล้วอะไรอะ่ะจ่าเอา้าทำไมจ่าถึงทำงานหนักมากที่สุดอะ่ะก็เจอทุมเจอทุมเจอทุมทุกทุกสิ่ง